ซื้อสลักอมสินพิเศษ1ปี1ล้านบาทการันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม11,600บาทถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันตัวนี้เป็นสลักอมสินพิเศษ1ปีนะครับซึ่งในช่วงไตรมาสนะครับที่2นะช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับกรกฎาคมจะเป็นช่วงที่จะมีการจับรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทนะครับ ซึ่งมูลค่านี้ไม่รวมกับรางวัลที่1ที่มีอยู่แล้ว10ล้านบาทนะอันนี้เป็นรางวัลที่เพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเพียงแค่ซื้อสลากออมสินภายในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านั้นนะถ้าซื้อก่อนหน้านั้นไม่มีสิทธิ์ถูกนะครับไม่มีสิทธิ์ไปลุ้นรางวัลนะครับสำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษทีท่าน1ปีและแบบสลากออมสินพิเศษ1ปีแบบใบสลากนะครับรางวัลพิเศษ ออกจำนวน2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นะครับจำนวน30รางวัลในเดือนพฤษภาคม2568เป็นเงินรางวัลน,นะครับ1ล้านบาทจำนวนรวมรางวัลคือ30ล้านบาทนะ30รางวัลด้วยกันแล้วก็ครั้งที่2ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือเงินนะครับรางวัลพิเศษ70ล้านบาทนะ รวมเป็นสารางวัลรวมมูลค่า100ล้านบาทครั้ที่2นี่70ล้านบาททีเดียวเลยนะจริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะจะได้มีโอกาสาลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะนะ,ะในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่1ต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากอมสินพิเศษที่ท่าน1ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ1ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่1เมษาย,ยน2568ถึงวันที่15พฤษภาคม2568นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อ,อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อ,อไว้ในตอนอก่อนมีนาคม68แเนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับนะสำหรับรางวัล สำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษนะครับส่วนครั้งที่2ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษนีท่าน1ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15กรกฎาคม256 8ก็ค,คือในวันนี้วันที่1เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษนะครับปีนะจำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน31หลังวัล กำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่16พฤษภาคม2568 30รางวัลแล้วก็ครั้งที่2วันที่16กรกฎาคม2568จำนวน1รางวัลน,นั่นเองนะครับธนาคารเอ,เองจะนะครับแจ้งนะครับผลการออกรางวัลน,นะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารอมสินนั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในงวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากที่ท่านนะครับปีนะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยอ่เดี๋ยวเราไปดูสลักอมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะาพูดสลักดิทันนะครอบคลุมทั้งแบบสลักและแบบดิทันเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้รุ่นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10บล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลน,นะครับทองคําแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอปไมโมนะครับง่ายๆตัวสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ อรอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทําได้โดยเช่นเดียวกันนะครับรักเกณ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสิพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดายอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย0.2บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ0.2ต่อปีนะครับ20สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วยอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขาการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสะสมสีพิเศษ1ปีซื้อ1ล้านบาทจะรับ1 0 0 0 0หน่วย10,000หน่วยนั้นการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน10บหมาเลข10บหมาเลข80คูณ10ก็800บาท800คูณ12ก็9,600บาทนั่นเองถูก100%นะอันนี้นะครับถ้าซื้อแบบเป็นเลขเรียงนะครับไม่ใช่เลขกระโดดนะครบกำหนดนะครับ จะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ10,000หน่วยเท่ากับ1า0 2 0 0 0บาทถูกรอนทุกงวดงวดละ800บาทคูณ12ก็9,600บาท1า0 2 0 0 0บาทบวก9,600บาทเป็น1 2 1 000, 1 6 0 0บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษช่วงนี้นะครับมีโอกาสลุนล้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรูปแบบการออมของสลากเป็นรูปแบบของเงินต้นไม่หายได้อัตราดอกเบีย้ยและได้ลุนรางวัลแม้อัตราดอกเบี้ยจะน้อยนิดแต่เราไปลุนล้นรางวัลใหญ่เอานะครับใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดที่ธนาคารออมสินผ่านแอปไมโมและผ่านธนาคารหน้าธนาคารก็สามารถไปซื้อได้นะครับ วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลักดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ทุกทุกทุกสลักออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป MyMo ก่อนนะครับแอปไ y m o เลือกสลักดิจทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลักดิจิทัลหนึ่งปีสองปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะ ออมนะครับสลากดิิทัลนะครับตัวไหนอ่ันี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับข้างล่างมันก็จะมีสลากดิท่านที่เคยซื้อไว้นะครับมีกรประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลากมันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะกดเข้าไปในสลากกดเข้าไปในสลากดีท่านหน สองปีนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับกดคําว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อนะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บแล้วก็กอ,อกเงินไปนะครับมันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่งปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยันมันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจํานวนหน่วยนะสองพบาทนะครับหน่วยละ100้ก็ได้ยี่สิบหน่วย นี่นะครับก็ได้เป็นเพสลิปเรียบร้อยสลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็นเลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับคุณก็ไปรอรุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คําว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะซื้อทิ้งเอาไว,ว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับนะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะเพระาะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ